สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้นะคะมายมีมาปล่อยทั้งหมดนะคะเจ็ดเล่มด้วยกันนะคะ น้องๆเป็นงานไม่มีฝักนะคะ ลูกค้า ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ลูกค้า ซึ่งผมติดนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ สิบจุดสอง นะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า สนานะคะ เจ็ดมิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้า ตอนแรกจะไลฟ์สดแล้วทีนี้มันสีผ้ามันไม่สวย มันมัว เล่มที่สองนะคะ งานขัดขาวเหมือนกันนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ลูกค้า งานสวยมาก เล่มที่สองนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ หยุดยาวสุดใบมีดนะคะ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสาม นะคะ สนาเจ็ดมิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจแคปได้เลยจ้า เล่มที่สามนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ดูงานเล่มนี้นะคะ สวยมากงานขัดขาวนะคะ ลูกค้า เล่มที่สามนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสาม นะคะ สนาหกมิลนะคะ งานสวยมาก เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจรับแคปภาพได้เลยจ้า เล่มที่สี่นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบเหมือนกันนะคะ เล่มที่สี่นะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ เล่มนี้ สิบจุดสอง นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะคะ สนาหกมิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เล่มที่ห้านะคะ งานขัดขาวเหมือนกันนะคะ พร้อมกาดทองเหลือง หมุดมูเสกที่รอยเชือกครบนะคะ ลูกค้า เล่มที่ห้านะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด สิบจุดสี่ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะคะ สนา ห้าจุดห้า นะคะ ห้าจุดห้า มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รับแคปหน้าจอได้เลยจ้า ต่อไปเล่มที่หกนะคะ จะเป็นงานขัดขาวทั้งหมดนะคะ หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบนะคะ ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะ งานขัดขาวนะคะ เล่มที่หกนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ยาวสุดแบบมีดนะคะ สิบ นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสี่ สนา เจ็ด มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ใครรับนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มันคือสูงไปหน้าเดี๋ยวก่อน ขยับลงก่อน ต่อไปเล่มที่เจ็ดนะคะ กุรุค่านะคะ งานขัดขาวนะคะ กรีดร่องเลือด หมุดโบเสกที่รอยเชือกครบนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสอง นะคะ สนานะคะ หก มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เอาผมออกก่อน พันแปดเก้าสิบ บาทนะคะ ใครรับแคปได้เลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ มีมาปล่อยทั้งหมดเจ็ดเล่มนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจเล่มไหนนะ แคปหน้าจอส่งมาให้มาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้ คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ